สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า ตามอาฆาต เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์ที่เราจะเล่านี้เกิดขึ้นในช่วงที่เราเรียนอยู่มัธยมต้น เป็นช่วงเปิดเทอมใหม่ ของการเรียนชั้นม.2 ค่ะ และในวันนั้น คุณครูก็ได้พาเพื่อนคนหนึ่งมาแนะนำตัว คุณครูก็บอกว่าเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ คือเขามาจากต่างจังหวัด ฝากให้เพื่อนๆทุกคนดูแลเขาด้วย ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะคะก็ปกติแหละ คนที่เข้ามาเรียนใหม่ อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักหน่อย ส่วนตัวของเรานี้ เราเป็นคนที่ชอบพูดคุยค่ะ ก็พยายามที่จะไปพูดคุยกับเพื่อนคนนี้นะคะ เพื่อนคนนี้มีชื่อว่าก้อย วันแรกที่เราเห็นก้อยนั้น เธอก็เป็นคนที่ดูนิ่งๆเงียบๆ ไม่ค่อยพูด อาจจะเป็นเพราะเขาเพิ่งย้ายมาใหม่ด้วย และยังไม่รู้จักใครเราก็พยายามที่จะพูดคุยทำความรู้จักกับก้อย สำหรับเรานั้นนะคะ เราคิดว่าก้อยเป็นคนที่พูดจาดี แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่กล้าพูด เพราะยังไม่ได้สนิทกับใคร เราก็พยายามที่จะชวนก้อยมาทำงานกลุ่ม หรือว่ามีงานอะไรก็จะชวนให้เขามาอยู่ด้วยตลอด จนเวลามันก็เริ่มผ่านไปเรื่อยๆนะคะ คือกลุ่มเพื่อนของเรากับก้อยก็ยังคงไม่ได้สนิทกันมากนะคะ แต่ก็พูดจากันได้แต่ทีนี้ในห้องของเรานั้นมันก็จะมีกลุ่มเพื่อนอื่นๆ ที่พวกเขาไม่ค่อยที่จะชอบขี้หน้าก้อยสักเท่าไหร่นัก และเพื่อนคนนี้ทุกคนในห้องก็รู้ดีละค่ะ ว่าเขาเป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยดี และก็มีนิสัยที่เกเร ค่อนข้างที่จะชอบกลั่นแกล้งคนอื่น โดยเฉพาะก้อยที่เป็นเด็กใหม่ เขาจะค่อนข้างที่จะพูดแรงๆ และจะชอบแกล้งคนอื่น บางทีก็เรื่องไม่เป็นเรื่องยิ่งก้อยเป็นเด็กที่มาใหม่ก็โดนกลั่นแกล้ง หรือว่าโดนบูลลี่ตลอดเลย และแถมเขาก็ใช้งานก้อย เวลาทำความสะอาด หรือว่ามีงานต่างๆก็คือแบบใช้งานก้อยตลอด เราเองก็พยายามไปขัดขวาง บางทีก็ไปแยกก้อยให้มาอยู่กลุ่มเรา และก้อยเองนั้นก็เป็นคนที่แบบไม่ได้โต้ตอบ ไม่ได้ด่าว่าเพื่อนคนนั้นเลย ไม่ว่าเขาจะโดนอะไรต่างๆนานา แต่เขาไม่เคยด่ากลับ ไม่เคยลงไม้ลงมือทำเพื่อนคนนี้เลย คือเราเห็นก็สงสารก้อยมากๆเลยนะคะ จนหลังๆมานี้ เราก็พยายามที่จะชวนก้อยให้มันอยู่กลุ่มเดียวกับเรา เหมือนเวลาทำงานหรือว่าตอนพักเที่ยง หรือว่าทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็พยายามที่จะดึงก้อยให้มาอยู่กับพวกเรา แต่ก็ยังไม่วายที่จะโดนกลั่นแกล้งอีกนะคะ เนื่องจากว่าก้อยเป็นเด็กที่หน้าตาดี แล้วผิวพรรณของเขาก็ดีมากด้วย เพราะเขาเป็นคนต่างจังหวัด จนเพื่อนๆก็เริ่มอิจฉาเขามากขึ้น บางทีมีกลุ่มเพื่อนๆผู้ชายนะคะ ที่เที่ยวมาจีบก้อย หรือเที่ยวมาแวะพูดคุยกับก้อย จนเพื่อนคนที่แบบไม่ชอบก้อยอยู่แล้วนะคะ มันก็ยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่อีก บางทีก็หาว่าก้อย เป็นผู้หญิงที่ยั่วผู้ชายบ้าง แต่ว่าก้อยนั้นไม่เคยโต้ตอบอะไรกลับไปเลย บางทีเราเองทนฟังไม่ได้แล้วนะคะ จนแบบเราต้องตอบโต้กลับไปแทนก้อยบ้าง คือเราก็ดูภายนอกก็เห็นว่าก้อย ไม่ได้คิดอาฆาตแค้นอะไรเพื่อนเลย และไม่เคยโกรธไม่เคยดุด่าว่าเพื่อนเลย แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าในใจของเขาลึกๆแล้ว เขาอาจจะซ่อนความเจ็บช้ำ และซ่อนความอาฆาตแค้นอยู่ไว้ในใจ แล้วมันสะสมมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน จนเขาคิดทำอะไรที่มันขาดสติ เหตุการณ์ในวันนั้น เรายังคงจดจำได้ดี และเราก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะยังคงจดจำได้ดีเหมือนกัน ในช่วงนั้นเป็นงานกีฬาสีของโรงเรียน และเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าพวกเรานั้น ต้องมาอยู่ซ้อมเชียร์ บางคนก็มีซ้อมกีฬา หรือบางคนก็เตรียมช่วยงานในการจัดแข่งกีฬาบ้าง ตรงอาคารหนึ่งก็คือเป็นอาคารที่พวกเราเรียนนั่นแหละ มันเป็นอาคาร4ชั้น ชั้นที่4นั้นก็จะเป็นห้องของนักเรียนม.2 ก็เป็นห้องของเรานั่นแหละค่ะ คือวันนั้นเพื่อนๆทั้งหมดก็ลงมาด้านล่าง ก็คือด้านล่างอาคาร กำลังจัดเตรียมป้ายสีต่างๆอยู่ และทีนี้ในวันนั้นเราก็ไม่ได้เห็นก้อยนะคะ แต่เราก็คิดว่า ก้อยน่าจะไปทำงานอื่นอยู่ข้างบนก็ได้ เราก็ไม่ได้เอะใจอะไร และตอนนั้นทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่กับการเตรียมงานต่างๆ จนทีนี้จู่ๆมันก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น คือทุกคนได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรพัดตกลงมาจากข้างบน เสียงดังตุ๊บ ทุกคนตรงนั้นก็หันไปมอง และมันก็ทำให้ทุกคนช็อกตกใจ และกรี๊ดลั่นออกมาเสียงดังเลยนะคะ เพราะสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า มันคือร่างของก้อย ที่กระแทกเข้ากับพื้นด้านล่างอย่างจัง คือสภาพของเธอนอนคว่ำหน้า มีเลือดที่ไหลนองอาบเต็มพื้นตรงนั้น แล้วตรงบริเวณศีรษะของเธอนั้น ก็คือมีรอยเป็นแผลยุบลงไป แบบมันน่าสยองขวัญมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ตรงนั้นคือเห็นเหตุการณ์หมดเลยนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่สยองขวัญมากๆ คือเราไม่นึกเลยว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนของเรา คือตอนนั้นสภาพจิตใจของพวกเราทั้งหมดคือแย่มากๆเลยค่ะ และตอนนั้นเราเองก็คิดว่าเริ่มที่จะสนิทกับก้อยแล้ว แต่ไม่คิดว่าก้อยจะมาคิดสั้นกระโดดตึกฆ่าตัวตายแบบนี้ มีเพื่อนคนหนึ่งเห็นว่า ก่อนที่ก้อยจะโดดตึกลงมานั้น เห็นว่าก้อยเดินวนเวียนอยู่บริเวณชั้นที่4บริเวณหน้าห้องนั่นแหละ แต่ว่าเพื่อนเองก็ไม่ได้เอะใจอะไร และไม่คิดว่ามันจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ จนเรื่องราวมันก็ผ่านไปค่ะ หลังจากที่ก้อยกระโดดตึกฆ่าตัวตายนั้น ในวันถัดมาพวกเราทั้งหมดก็คือเพื่อนในห้องนั่นแหละค่ะ ไม่มีใครมาเรียนเลย จนกระทั่งโรงเรียนต้องประกาศหยุดภายใน เพราะแต่ละคนนั้นก็รับสภาพกับเหตุการณ์ไม่ไหว คือนักเรียนทุกคนมีอาการช็อก บางคนก็มีภาวะซึมเศร้าเครียดวิตก เพราะพวกเราเองก็ยังคงเด็กนะตอนนั้นอยู่แค่ม.1 ม.2 แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ทุกคนก็รับไม่ไหวค่ะ จนหลังจากที่โรงเรียนได้ปิดไปนะคะ และในวันต่อมาเราก็กลับมาเรียน คือเรากลับมาในห้อง เพื่อนๆทุกคนก็ยังคงอยู่ในอาการเศร้าโศกและเสียใจ ยิ่งเป็นเพื่อนตัวเองที่อยู่ในห้อง และแถมโต๊ะนั่งของก้อยนะคะ มันก็อยู่ไม่ไกลจากโต๊ะของเรา แต่ที่ไกลไปกว่านั้นก็คือมันจะใกล้กับเพื่อนคนที่ชอบกลั่นแกล้งกับก้อย คือหลังจากเหตุการณ์นั้นคือเขาไม่มาโรงเรียนเลยค่ะ จนมันก็ผ่านมาประมาณสักสัปดาห์หนึ่งได้แล้วค่ะ ในเรื่องราวหลังจากนั้น ก็มีคนที่เขาร่ำลือกันว่า อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากแม่บ้านที่เขาทำงานอยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะ แม่บ้านบอกว่าในตอนเย็นวันนั้นเป็นช่วงใกล้จะหัวค่ำแม่บ้านกำลังทำความสะอาด และกำลังจะปิดประตูตึก แต่แม่บ้านบอกว่าเขาเห็นเหมือนมีนักเรียน เดินอยู่บริเวณชั้นที่4และพยายามที่จะไปตามเรียกให้ลงมา เพราะจะปิดประตูตึกแล้ว แต่พอเดินไปตรวจดูแล้วปรากฏว่าไม่เห็นว่ามีใครเลย และบางทีก็ได้ยินเป็นเสียงของผู้หญิง เป็นเด็กผู้หญิงร้องไห้ ที่ดังมาจากชั้นที่4 บางทีก็เห็นเป็นเงาวิญญาณของเด็กนักเรียน ที่ยังคงเดินวนเวียนอยู่บริเวณชั้นที่4 ยิ่งเป็นช่วงเวลาใกล้ๆจะพลบค่ำนั้น ก็มักจะมีคนเห็นนะคะ และที่มันหนักที่สุด แม่บ้านก็เล่าว่า วันนั้นแม่บ้านก็ปิดตึกเรียบร้อยแล้วและกำลังจะเดินทางกลับบ้าน คือเขาก็เดินลงมาด้านล่างตึกแล้ว แต่ไม่รู้อะไรดลใจให้เหลือบขึ้นไปมองข้างบนตึกอีกครั้ง เขาเห็นเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนักเรียนปกติ ยืนอยู่บริเวณชั้นที่4ของตึกทันใดนั้นเด็กนักเรียนคนดังกล่าว ก็ทำท่าเหมือนกำลังจะโดดลงมาจากตึก ป้าแม่บ้านก็เลยตะโกนไปว่า หนู หนูอย่ากระโดดลงมานะลูก แต่มันก็ไม่ทันค่ะ ป้าบอกว่า ป้าเห็นร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นพลัดตกลงมากระแทกกับพื้นอย่างจัง คือแกเห็นแบบเต็มๆตาเลยนะ ตอนนั้นป้าแกเองก็กรีดร้องออกมาเสียงดัง และป้าแกก็ปิดหน้าปิดตาด้วยนะด้วยความที่ตกใจ และทีนี้พอป้าลืมตาขึ้นมาดูอีกทีหนึ่งปรากฏว่า ด้านล่างก็มีแต่ความว่างเปล่าไม่เห็นว่ามีร่างใครเลย และนอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังมีเพื่อนๆด้วยกัน ที่เป็นนักเรียนชั้นม.2 เนี่ยแหละค่ะเขาก็เล่ากันว่า บางทีเห็นวิญญาณของก้อยวนเวียนอยู่บริเวณห้องน้ำ คือวิญญาณของก้อยยังคงไม่ได้ไปไหนและที่หนักสุดนั้น ก็น่าจะเป็นเพื่อนคนที่ชอบกลั่นแกล้งก้อยที่ชอบบูลลี่ก้อยนั่นแหละค่ะ คือเพื่อนคนนั้นตั้งแต่ที่ก้อยเสียชีวิตไปคือเขาไม่มาโรงเรียนเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้ว จนคุณครูต้องไปตามที่บ้านไปถามไถ่ว่าทำไมถึงไม่มาโรงเรียน ทีนี้แม่เขาก็บอกว่า หลังจากที่ก้อยเสียไปแล้วนั้น คือเพื่อนคนนี้น่าจะมีอาการแบบภาวะซึมเศร้าและหวาดกลัว เหมือนหวาดระแวงอะไรบางอย่าง บางทีเขาก็พูดกับแม่มาว่า ฉันกลัว ฉันกลัวแล้วอย่ามาหลอกฉันเลย จนแม่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสะเทือนขวัญ ที่ก้อยกระโดดตึกลงมาตายนั่นแหละ และเพื่อนๆด้วยกันเขาก็พูดกันว่า เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่ชอบแกล้งก้อยมากๆตอนที่ก้อยยังคงมีชีวิตอยู่ วิญญาณของก้อยน่าจะคงอาฆาตแค้นก็เลยตามไปหลอกหลอนจนเพื่อนคนนี้มีอาการแบบซึมเศร้าและหวาดระแวงไปหมด หลังจากที่มีเหตุการณ์นี้นะคะคือทางโรงเรียนก็ได้นำพระมาทำบุญ และหมอผีต่างๆมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอะไรกลับไปแล้ว แต่มันก็ยังไม่เป็นผลค่ะ มันก็ยังคงมีเรื่องที่เล่าลือกันว่า ยังคงเห็นวิญญาณของก้อย ที่ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ คือเราก็เป็นห่วงเพื่อนคนนี้เหมือนกันนะคะทางโรงเรียนและทางพ่อแม่ของเขาก็วิตกและเครียดเหมือนกันนะ ที่ลูกของตัวเองมีสภาพแบบนี้ เราก็ทราบมาว่าแม่ของเขาก็เลยตัดสินใจทำการย้ายโรงเรียนค่ะ คือเราก็ไม่ทราบนะคะ ว่าเพื่อนคนนี้ได้ย้ายไปเรียนต่อที่ไหน เพราะไม่มีคนใดติดต่อเขาได้เลย และไม่ทราบว่าเขามีอาการกลับมาเป็นปกติแล้วหรือเปล่า แต่เราก็คิดว่าที่เขาเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นผลมาจากการกระทำของเขา ฝากให้ทุกคนคิดด้วยนะคะ อย่ามีนิสัยหรือพฤติกรรมแบบนี้เด็ดขาด เพราะการกระทำทั้งหมดสุดท้ายแล้ว มันจะย้อนกลับเข้ามาที่ตัวเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะร่วมคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามาฟังใหม่ ก็อย่าลืมนะคะไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย คืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์